ากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ อีกไม่กี่วัน โอ้โห โคตรเท่
เป็นไง เท่เปล่า
โคตรเท่
เป็นไง
ฝากไว้ด้วยนะครับน้องเล้งนะครับ พบกันที่ ช่องสามเร็วๆนี้
แล้วนพรัตน์
นพรัตน์พบกันที่ช่องเวิร์กพอยต์รายการคนอวดผี
ไอ้ปากเสีย
ไปทำไมอ่ะ
เราจะเอาผีไปอวดผี
มึงนี่ปากไม่ดี
ไอ้ปากเสีย ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ นี่นะครับพี่น้อง ความฟิต ความแข็งแรง ที่องค์จอมกษัตริย์ พานุราชได้มี พร้อมด้วยพระอนุชาภาสกรและอมรเรศ บทบาทการแสดงของผู้นำทีมครับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับพี่น้อง
ครับผม กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วย ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกน้องกรรัชนนท์ ขอบพระคุณคุณนายมหาหินคุณหญิงสารแหน่ทุกท่าน
ใช่เหรอ
มึงรู้จักเหรอ
เออเฮ้
เชิญพระเจ้าค่ะ
นี่ครับชมการควบขี่อาชา
ความพร้อมเพรียงด้านหน้าเวทีครับท่านผู้ชม
การระดำชุดนี้เราไม่ได้ฝึกกันแค่วันสองวันอ้าวเดี๋ยวไอ้เฮียมิลิเกคณะไหนมาอีกวะน่ะ
เรา
เฮียเดินชุดแวบมาเลย อ๋อฝากก็ด้วยนะครับหนู